สวัสดีครับ FC ทุกท่านหลังจากไฟติดๆดับๆเราก็ทราบสาเหตุแล้ว
ครับผม
กัปตันดัมซิ่งอดรนทนไม่ไหวจัดการ
ครับผมสายมันไหม้ครับ
โอ้นี่ไง FC โอ้โหว่าอยู่
ตรงนี้มันไหม้ไฟมาไม่ติด
ทำงานทำไมมันติดๆขาดๆแบบนี้พี่น้องดูดิ มันร้อนเนาะ
ใช่ละลาย นี่น่าจะได้ละเปลี่ยนปลั๊กใหม่เลย
เอา ไอ้ยา ทำไม่ได้กัปตันนี่
นี่มันงานง่าย
เนี่ยติดๆดับๆเลยนะเนี่ย
ๆว่าทำไมเสียบปลั๊กแล้วมัน
ไอเราก็โทษแต่ว่าไฟดับไฟดับอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
ที่ไหนได้โอ้โห
มันร้อนดึงสายมันยาวด้วยสายยาวปลายสายไฟมันจะตกหน่อย
อ้าวลองดูทีนี้
เดี๋ยวจะลองดูรอบนี้นะ
ไอ้ยะเอา
จะบุ้มหรือจะบั้มหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้คนอาจจะบึ้มลงข้างล่างหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะตื้ออยู่ตรงนี้เลย ลองดู
ลองดูใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ชอเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่า
ตัวนี้เก็บไว้แก้ขัดได้
อึ๊บ ได้หรือเปล่าต่อไป โอ้ผิดด้าน ไอ้ยะ รู้เรื่อง โอ้สวยแล้วทีนี้ สวยสวย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเชื่อมกันแล้วนะครับ FC มาดูมุมบนกันนะครับการทำงานมุมบนของพวกเรา นี่ครับโครงหลังคาก็ได้แล้วนะฮะ มาครับ FC ดู มุมบนกันเลย ชา หลังจากที่เรารอไฟมาสักพักหนึ่งฮะเราเริ่มงานเลย ทีมงานเราก็ จัดการกันอยู่นะครับ FC เอา ตอนนี้คือเอา เสียมไว้ก่อนพี่น้อง
เสียมปุ๊บดับ
ตอน ทำแก้ไขแล้วอ่ะ
รอบนี้หมดเลย
ดับยาวเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนอีกครั้งหนึ่ง FC เอ๊ะเกิดจากอะไร
ปัญหาใหญ่ FC ไฟดับ
รอกัปตันแก้ไขไฟก่อนนะครับ FC ตอนนี้ผมก็นั่งรอข้างบนนี่
เกิดปัญหาใหญ่ใน FC ไฟติด มันเป็นอะไรทำไมไฟมันติดดับเนี่ย ปลั๊กตรงนี้หลวมหรือเปล่า ก็ไม่หลวมนี่
เคยบอกว่าตรงนี้ก็ไม่เชื่อค่อยอีกเดินเลยปลั๊กอีก
เดี๋ยวหม้อไฟมันหลวมหรือเปล่า
เอามาแล้วมาแล้ว เอาพันใส่ขาโต๊ะแล้วก็ปล่อยฟังอย่าให้มันตึงเกิน ตอนนี้กัปตันก็
ไฟตรงนั้น
ขึ้นไปเคลียร์ปลั๊กอยู่ข้างบนนะครับ FC
กัปตันมันหลวมตรงนั้นหรือเปล่า
ก็แน่นอยู่นะ
แน่นเหรอ
ผมว่ามันต้องหลวมข้างในปลั๊กอะ ข้างในนั้นอะ หรือเอามาดูของเขาเลยดีกว่า ด้านหลังนี้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วลองแจ็คดูสิ
ถ้าไม่ได้ก็
ถ้าไม่ได้ผมว่าต้องรื้อดูในนั้น มันอาจจะเป็นปลั๊กของบ้านนั้นน่ะ ไม่งั้นถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะเป็นตรงหม้อนี้ เกิดปัญหาในสีไฟพอเรากดเชื่อมปุ๊บ มันดับนะสิ ลองดูนะ ที่กดเชื่อมปุ๊บดับปั๊บ มันเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วเนาะน่าจะประมาณชั่วโมง ถึงไหมชั่วโมง
เกือบแล้ว
อ่ะ กดเชื่อมปุ๊บดับเลย
นี่
ไอ้ยา
มันคนละปลั๊กกัน ไม่รู้ก็พูด กัปตัน หรือปลั๊กไฟนั่นเลย
เอาเดี๋ยว
ไอ้พวกมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปดูไฟกับน้องกัปตันก่อน FC
ช่างไฟไปดูไฟหน่อยไป
นะว่า
งานเข้าเลย
มันไม่ใช่แค่ปลั๊กแล้วแหละมันน่าจะเป็นที่จุดไหนสักที่หนึ่งแหละ
ใช้ไฟหนักปุ๊บไฟดับเลยมันงานมัน
เฮ้ยมาแล้ว
มันมาแล้วก็ดับมา มัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่ามันเกิดจากอะไรนะ
เดี๋ยวเรา
เบเกอร์เหรอ
เบเกอร์เหรอ
เอาไขควงวัดไฟมาด้วย
ไขควงวัดไฟ แต่ละ
เอาไขควงวัดไฟ
มันด้วยแน่น
เอาเมื่อกี้เอาลงไปเลยเหรอ
มาเมื่อกี้มันมากระแทกกันตรงนี้
ไม่ไขควงวัดไฟอ่ะ
เดี๋ยวนะผมขอ
อ๋อเบเกอร์มันไม่แน่น
เข้ามาดูก่อนนะ FC
ฮะ
เบเกอร์มันหลวม
เบเกอร์หลวมเหรอ
ตรงไหน
ไอตัวมันขึ้นไปแตะกันอ่ะ
อ๋อ
เวลามันดึงโหลดแรงๆมันไม่ถึง
โอ้โห
เบเกอร์หลวมเหรอ
มันขึ้นขี้เกลือด้วย
เอาไหมเนี่ยไขควงวัดไฟอะไรน่ะ
โอ้โหอันตรายนะเนี่ย
นี่วัดได้ไหมนี่ จิ้มจิ้มเข้าไปมันแน่นๆนะ
อ่ะถือกล้องพี่หน่อย รู้สึกว่ามาไอ้พวก
ผมเตรียมถีบพี่เอกก่อนนะครับทุกที
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เบเกอร์หลวมป่ะดึงออกมาก็กระแทกไปแรงๆนะ เพราะเมื่อกี้ไฟมันแลบตรงนั้นแหละ
จนแบบ ทำอะไรไม่ได้
สายตัวนั้นก็หลวม ไขควงวัดไฟหน่อยพี่นายตัวสีแดงอ่ะ
ไปพวกอะไร
คุยไม่
อยู่ด้านล่างเอาไขควงวัดไฟหน่อย
สายมันหลวมเนาะ
ไขควงแบบ ไขควงวัดไฟเฮ้ย
นี่หลวมจริงด้วยสับกระน้ำลงก่อนไหม
ยกเซตเลยยกเซตเลยนี่หว่า
สับกระน้ำลงก่อนนะ
เฮ้ยยกเซตเลย
ตัวบนก็หลวม
ไอ้ยอ
น้อยเลยเข้ามา
มาเดี๋ยว
งานนี้ต้องถึงมือช่างไฟนะครับผม
ไอ้ยาจะหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย
อาจจะหลุดมาทั้งเต้าเลยนะ
ไอ้ยา
เรารู้สาเหตุแล้วครับตอนนี้ หลังจากเชื่อมติดติดดับดับอยู่ตั้งนานนะ เสร็จยังตกตัวนี้
เดี๋ยวรอไขควง
เมนคิ้วอะไรเนี่ย
หืมเมียนคิ้วป่ะ
ปีกตดเมื่อกี้
ยังนะ
มันขึ้นด้วยกันหลายคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เสียวอยู่เนี่ย
ไอ้ย่ามีไก่ด้วย บนบ้าน ได้ไหม
โอ้
ระวังนะเอาทำพอใช้ไปก่อนพี่ต่อตรงไปเลยก็ได้ก็ดี ต่อตรงใส่คันเอาเลยไม่ต้องใส่ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
น็อต คือน็อตมันหลวมหมดเลยอ่ะ
ต่อตรงใส่คันเอาเลยไอ้ตัวนั้นตัดออกเลยก็ได้
เนี่ยพี่กำลังทำการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะทุกท่านเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ไฟเนาะต้องเชื่อมนะ
ไม่น่าหรอไฟติดติดดับดับนึกว่าเป็นที่ปลั๊กเราก็เปลี่ยนปลั๊กไปแล้วก็ยังไม่หายเนาะ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ปลั๊ก ของเราเนี่ยสิ
โชคดีที่ผมเดินเข้ามาดูข้างในนะเนี่ย
ก็เลยผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะปลั๊กเราก็เปลี่ยนแล้วทำไมยังติดติดดับดับอีก ก็เลย ให้กัปตันนะส่งกัปตันเข้ามาดูเลยสิ ผลปรากฏว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือ
แล้วข้างบนนี้ก็ร้อนดีเนาะ
ตรง
เบาเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่าคัตเอาท์เนาะนะคัตเอาท์นะฮะแบบสมัยโบราณเนาะ คัตเอาท์สมัยโบราณเลยสิ
สายตรงนี้มีไฟนะน้อยออกห่างๆเดี๋ยวพี่ต้องเตรียมตัวถีบพี่เอก
ถีบเลยได้ไหม ถีบไปก่อนได้ไหม
ไฟเดินป่ะ
พี่ใส่ถุงมือ อยู่ก็เลยไม่รู้
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ ถ่ายรูปไหม
ไปยะ
ไปเลือกนะถ่ายแล้ว20รูป
ครับผมขอบคุณครับ เอานะ
อ๋อบึ้ม
5 4 3 2
ไฟแลบเลยนะ
มันไม่เข้าล็อก
มันไม่ค่อยเข้าล็อกมันเนาะเป็นพริกเกลือด้วย
เอ้าทำไมไม่ไปปิดสวิตช์ไอ้นั่นน่ะไอ้นู่นน่ะ
อยู่ทีนี้ รับประกัน
รู้เรื่อง
อยู่แล้วอ่ะ
ไป
รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
โอเคแล้วแหละ
ในตีโชคดีที่เรามีช่างไฟไม่งั้นเราทำไม่
ตอนนี้เราทำการแก้
ทุกท่านจบแล้ว
ได้แน่นอน
ปัญหาเฉพาะหน้าไปแล้วนะซี
เดี๋ยวนะผมเดินลงก่อนเจ้าอย่าเพิ่งเดินมา
นะครับไป
เราจะไปลุ้นว่าจะสามารถใช้งานได้ต่อหรือเปล่า
ไปลงแล้วลง
เอานะ FC
ใช่นี่มันใหญ่กว่าบ้านหลังนี้เท่าไหร่ เฮ้ยมีเสียงเอ็ดอัดเอ็ดอัด
ไปพี่นายลงไปก่อน
อาจจะใช้งานได้แล้วนะครับ FC ทุกท่าน จบภารกิจ แก้ไขไฟเฉพาะหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบูดูต้องทยอยก็เดินนะ FC เดี๋ยวจะพลุบลุบปูมลงไป โอเคครับผมเอกกี้ ซียูก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ